สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีความรู้มาให้แล้วกับ เอฟ ซี ที่อยู่ประเทศอังกฤษนะครับ บอกคุณชัยอยากมาพูดคุยแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ประเทศอังกฤษนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยเขาดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับเนาะมา ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินไหมครับผม
ค่ะ ได้ยินค่ะ
ห้ามบอกชื่อนามสกุลทุกอย่างนะครับผม เนาะ
ได้ค่ะพี่ค่ะ
โอเคมีอะไรว่ามาครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะพอดีว่าหนูมีปัญหาคือว่าสามีหนูอะอยู่ด้วยกันจดทะเบียนสมรสด้วยกันมาที่เมืองไทยแล้วก็ที่นี่
อืม แต่งงานที่ไหนครับ
ก็ประมาณแต่งงานที่เมืองไทยค่ะแล้วก็แต่งงานที่นี่จดทะเบียนสมรสที่นี่ด้วย
อ่าครับ
แล้วก็เขาก็นิสัยของเขาก็จะมีปัญหาเจ้าชู้มาตลอด
อืมอืม
แล้วคนนี้มันก็จะมาเยอะอีตรงที่ว่าหนูมีบ้านที่เมืองไทย
อืม
แล้วแต่ว่าเป็นในนามบริษัท
อืมครับ
แต่เขาอ่ะจะให้หนูเซ็นมอบอำนาจให้เขาว่าให้ให้เขาขายบ้านที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ขายบ้านที่ไทย
แต่หนูก็ไม่ยินดีหนูหนูไม่เซ็นอะไรทั้งนั้น
ขายบ้านที่ไทยอ่าฮะอ่าฮะ
หนูบอกหนูไม่เซ็นอะไรทั้งนั้น
ครับ
ก็เลยก็เลยมีปัญหากันแบบว่ามาอยู่ที่นี่แต่ว่าบ้านบ้านที่นี่อ่ะมันเป็นบ้านมรดกมรดกของแม่เขา
อืม อืม
แล้วหนูก็เลยจะถามว่าเขาจะให้หนูเซ็นขายบ้านที่นู่นแล้วเอาเงินมาจ่ายค่ามอร์เกจที่นี่แล้วหนูจะมีสิทธิ์ไหมพี่ว่าหนูมีสิทธิ์ไหม
อ่าคุณหมายความว่าเขาต้องสามีคุณนะต้องการขายที่ดินที่เมืองไทยเพื่อเอามาทำอะไรที่ประเทศอังกฤษครับมาใช้หนี้หรือใช้อะไรครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเขาต้องการเอามาจ่ายค่ามอร์เกจเขาเขามากู้เงินบ้านหลังนี้
อือฮึ
แสนปอนด์แต่เขาแต่เขาไม่ไม่ได้โชว์หนูเลยว่าว่าเขากู้เงินแสนปอนด์มาจริงหรือเปล่า
อืม จะถามว่าตอนที่ตอนที่เขากู้เงินเนี่ยตามกฎหมายแล้วนะครับผมภรรยาต้องเซ็นด้วยคุณได้เซ็นหรือเปล่า
ค่ะ หนูไม่รู้ว่าตอนช่วงช่วงก่อนหน้าโควิดน่ะพี่ช่วงก่อนหน้าโควิดหนูรู้อยู่ว่าเขาให้หนูเซ็นเอกสารอย่างหนึ่ง
ฮะ
แต่เขาไม่ได้ให้ ไม่ได้ระบุให้หนูอ่านเลยว่า เอกสารฉบับนี้อ่ะเซ็นมาเพื่ออะไรอะไรเพื่อว่ามากู้เงินที่
อืม
ที่นี่หรือเปล่า
นั่นคือปัญหา
แต่เขาไม่ได้บอกหนู
นั่นนั่นคือปัญหาเลยที่ของคนไทยที่เอกสารสามีเอาเอกสารมาให้เซ็นอะแล้วเราไม่รู้ไง
ใช่ใช่ค่ะ
เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเอกสารที่เราเซ็นไปคืออะไรคุณยังจำได้คุณได้ได้รู้ไหมว่าเอกสารที่คุณเซ็นไปคืออะไรไหมแต่ผมคิดว่าคือการกู้เงินนะ
เขาไม่เขาเขาเขาไม่ได้ส่งให้หนูเลยพี่เขาไม่ส่งให้หนูเลย เขาบอกแค่ว่า
เซ็น
เออ
เซ็นไปแค่นั้น
ไฟล์เอกสารนี้
อือหือ แล้วตอนนี้เขาต้องการ
แค่นั้นแหละหนู
จะโอเคโอเคเรื่องเงินตอนนี้โอเคเคลียร์ละทั้งยังไงสามีภรรยาต้องเคลียร์ด้วยกันเรื่องตัวนี้แล้วตอนนี้ไอ้เงินที่บ้านที่เมืองไทยเนี่ยเขาต้องการบอกให้ขายใช่ไหมครับผม
ตอนนี้หนูปล่อยให้เขาเช่าอยู่แต่ว่าเงินที่ปล่อยให้เช่าอ่ะหนูไม่เคยไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ ตอนนี้หนูปล่อยให้เช่าเขาห้าหมื่น
เช่าเช่าที่ไหนที่เมืองไทยใช่ไหมบ้านที่เมืองไทยใช่ไหมที่ให้เช่า
ห้าหมื่น ต่อ ใช่ ใช่ค่ะ
ให้เช่า ห้าหมื่นต่อเดือนเนาะ
หนูให้ ห้าหมื่นต่อเดือนแล้วหนูก็ ค่าส่วนกลางค่าอะไรอย่างนี้เขาก็ให้ให้บริษัทเขาจัดการกันเองอะไรเอง
โอเคเข้าใจเข้าเดือนเข้าเข้าใจ จริงๆอ่ะ
แต่เงินเงินอ่ะไม่เคยเข้าแบงก์หนูเลยไม่เคย
ครับ เข้าที่ไหนอ่ะ
นั่นเลย
เข้าที่ไหนธนาคารไหนเข้าเงินที่เข้าที่ใครของสามีเขาของของคุณ
ของเขาค่ะของเขา เข้าธนาคารของแบงก์เขานั่นเขา
ที่ไหนธนาคารแบงค์ที่ไหนครับ
ไม่เคยเข้าของหนู ของกสิกรค่ะ
ที่สามี แล้วบ้านที่เป็นหนี้อยู่ประมาณร้อยกว่า ปอนด์ใช่ไหมร้อยกว่าแสนกว่าปอนด์ใช่ไหม
บ้านที่ที่หนูอยู่ที่อังกฤษเนี่ยนะคะ
อังกฤษอ่ะ อ่าอังกฤษอ่ะ
ที่อังกฤษประมาณสี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่าปอนด์
ใช่ค่ะประมาณสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละเพราะว่า หนูต่อห้องข้างบนอีก
ฮะ
อีก ประมาณสี่ร้อยกว่าปอนด์สี่ร้อยเจ็ด
โอเคผมตีสี่ร้อยแปดสิบตีไปสี่ร้อยแปดสิบแล้วตอนนี้สามีคุณอยากจะให้บังคับให้คุณอ่าขายที่เมืองไทยเลย
สี่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขายจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
เขาบังคับหนูมานานแล้วพี่เขาบังคับหนูมานานแล้วแต่หนูไม่เซ็นขายเขา
ขายจำนวนเงินเท่าไหร่ครับประมาณ กี่ล้าน
เขาเขาปล่อยประมาณสี่สี่ล้านห้าล้านแต่หนูไม่ปล่อยเพราะว่าบ้านที่หนูอยู่ประมาณเจ็ดล้านแปดล้านแต่หนูไม่ปล่อย
อืม
แต่เขาจะปล่อยประมาณสี่ล้านหนูหนูบอกว่าหนูไม่ปล่อย
โอเค อืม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 
หนูไม่หนูไม่ขาย
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่ แล้วการเป็นอยู่กับคุณกับสามีเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ที่ต่างคนต่างอยู่ค่ะต่างคนต่างอยู่มาสี่ปี ตั้ง
มีลูกด้วยกันไหม
สี่ปีห้าปีแล้ว
มีลูกด้วยกันไหมมีลูกกี่คนครับ
มีลูกด้วยกันสามสามหนุ่มค่ะ
ลูกสามคนนะ โอเค คือเขาก็อยู่ของเขาคุณก็อยู่ของคุณใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ ก็คือต่างคนต่างอยู่เขา จะกลับไปเมืองไทยไปอะไรไปนั่น
ไปคนเดียวว่างั้น แล้วแต่เขา
แต่ว่าถ้าเขากลับมาเขาก็จะมีปัญหากับหนู
อืม อืมอืม
คือเมื่อก่อนอ่ะ หนู ตอนหนูท้องอ่ะ
อืมอืม
ไอ้คนโตหนูก็กลับมาอยู่นี่ใช่ไหมคะแปดปีเก้าปี
ครับ ครับ ครับ
พอแม่เขาเสีย ก็เลยกลับไปอยู่เมืองไทยเออเขาบอกว่าเขาไม่มีญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้เออก็เลยกลับไปอยู่เมืองไทย
ครับ
บ้านหลังนี้ก็ปล่อยให้เขาเช่า
อืม
แล้วคนนี้ แต่ว่าตอนที่ช่วงที่ระยะที่เราอยู่ที่บ้านหลังนี้อ่ะก็คือว่าต่อเติมใหม่ทำอะไรใหม่
ครับ ครับ
แต่ว่ามันเป็นบ้านของมรดกของของพ่อเขา
ใช่คือ
ของแม่เขา
ต้องเข้าใจก่อนมรดกของพ่อแม่เขาอ่ะคุณคุณไม่ได้นะคนที่ได้คือลูกชายก็คือสามีคุณเนาะอันนี้เคลียร์ไหม
แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่หนูเข้าใจอยู่อีตรงจุดเนี้ยแล้วคราวนี้อ่ะแม่เขาน่ะก่อนแม่เขาจะเสียน่ะเขาโอนเป็นมรดกโอนเป็นชื่อของ
อืมอืมอืม อืม
ลูกชายหนู
อืมฮึ
แล้วคราวนี้ ถ้าเขาไม่โอนเป็นชื่อของลูกชายหนู ญาติพี่น้องของพ่อเขาก็ต้องมาขอมรดกด้วยใช่ไหมล่ะ หนูก็เข้าใจหนูก็ เออหนูก็ไม่ไม่ได้อยากได้ตรงจุดนี้หรอกแต่ว่า
เดี๋ยวจะ เข้าใจไอ้เรื่องนี้ไอ้เรื่องนี้คือปัญหาเยอะที่เรามาคุยคือมรดกเนี่ยของของแม่ย่าพ่อเอ่อพ่อตาแม่ยายเยอะมากแล้วตอนนี้พ่อตาแม่ยายยังมียังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับผมมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ เขาเขาเสียไปหมดแล้วค่ะพี่เขาเสียไปหมดแล้ว
แล้วแล้วแล้วใครเป็นคนดูแลอ่ะ อ่ะฟังดีๆ เอฟ ซี นะฟังกันดีๆใครเป็นคนดูแลมรดกตัวนี้
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้คือแฟนหนูเขาเป็นคนดูแลหมด
โอเค แล้วเขามีพี่น้องไหมแฟนคุณมีพี่น้องไหม
เขามีญาติพี่น้องเยอะมากแต่ว่าต่างพ่อต่างแม่กันนะคะ
อืม คืออย่างนี้ครับตามกฎหมายเนาะตามกฎหมายคืออย่างนี้ไอเขาจะมีหน่วยงานของหน่วยงานราชการที่ดูแลตัวนี้อยู่ว่าของใครแบ่งกันเท่าไหร่
ค่ะ
ทุกประเทศทุกเมืองจะไม่เหมือนกัน
ใช่
จะไม่เหมือนกัน นะครับจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนนี้ที่คุณได้ได้บ้านจากจากเออสามีคุณได้บ้านจากแม่มาเนี่ยหรือหรือพ่อแม่เขามานะครับผมถ้าเขาจะขายต่อหรืออะไรคุณมีสิทธิ์ที่จะได้โอเคไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ในส่วนของสามีคุณนะย้ำในส่วนสามีคุณนะถ้าเขาแบ่งเรียบร้อยหมดแล้วอะ
ค่ะ
ในส่วนของสามีคุณคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ในตัวนี้ โอเคไหมถ้าสามีบังคับเนี่ยผมจดตลอดว่าคุณเขียนอะไรมาผมจดตลอดไม่ใช่ผมไม่ฟังผมจดตลอดว่าอะไรแบบนั้น
ค่ะค่ะ
อ่าถ้าสามี
แต่ปัญหามันก็คือว่าปัญหามันก็คือว่าบ้านหลังนี้อ่ะ
อืม
เป็นมรดก ของพ่อกับแม่เขาใช่ไหมล่ะ
เข้าใจ เข้าใจแต่เขาท่านทั้งสองคนก็เสียไปแล้ว
แล้วแล้วคราวนี้เขาจะไม่ให้หนูไปค่ายขายบ้านที่เมืองไทยแล้วก็เอาเงินมาโปะหนี้ที่นี่
มันต้องอยู่ทั้งสอง
ก็คือหนูก็ไม่ได้หนูก็ไม่ได้อะไรสิพี่ใช่ไหม
มันมันก็สิทธิ์ทั้งสองคนได้ไหมมันได้อยู่แล้วก็คือบ้านคุณก็ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ไม่ได้ สมมุติเขาเขาขายบ้านที่เมืองไทย แล้วเอาเงินนี้มาโปะที่ที่อังกฤษคุณก็ได้ครับไม่ใช่ไม่ได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูก่อนว่าอะไรเป็นไงบ้างไม่ใช่บ้านคุณได้เห็นเอกสารบ้านหรือยังต้องดูก่อน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณจะขายบ้านที่เมืองไทยแล้วต้องดูที่สัน บ้านเป็นชื่อของใครด้วยไม่ใช่ว่าเอาเงินโปะแล้วคุณไม่รู้เรื่องเลยสำคัญที่สุดเราต้องอ่านเป็นสังเราต้องรู้จริงไม่ใช่ว่าโอเคฉันขายบ้านนะแล้วก็มาโปะบ้านที่ที่อังกฤษเลยก็ไม่ได้อีกต้องดูเอกสารด้วย
อืม
อันนี้ข้อหนึ่งและต้องข้อระวังเพราะคนไทยที่เราไลฟ์สดก็คือปัญหาคนไทยเชื่อสามีอย่างเดียวเออเออเดี๋ยวฉันขายบ้านไปผลสุดท้ายเราไม่เห็นเอกสารอ่ะ
จ้ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้หนูหนูหนูกลัวที่สุดก็คือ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 เขาเขาบังคับให้หนูขายบ้านที่เมืองไทย
เราต้องเห็นเอกสารก่อน
แล้วเงินเงินเข้าเข้าแบงก์เขาหมด นี่แหละ
เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณคุณ
หนูอยู่หนูอยู่กับเขามายี่สิบกว่าปีพี่
เข้าใจเข้าใจคุณมีสิทธิ์ในตัวนี้แต่ผมแนะนำว่าให้คุณคุยกับสามีคุณว่าถ้าเธอต้องการจะขายบ้านที่เมืองไทยไม่มีปัญหาแต่ฉันต้องการรู้ว่าไอ้บ้านหลังนี้อ่ะที่อยู่ประเทศอังกฤษอ่ะชื่อของฉันมีอยู่ข้างในหรือเปล่าฉันมีสิทธิ์ที่ได้อะไรบ้างไม่ใช่ว่าฉันขายไอ้ที่ขายเนี่ยคือเงินของเราสองคนอ่าผมพูดความเป็นจริงนะ
จ้ะ
เงินของเราสองคนนะครับผมอ่านะครับ
จ้ะ
แต่บ้านน่ะที่เขาบอกที่
พี่แต่ว่าตอนตอนตอนที่เขาไปกู้เงินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเป็น mortgage เงินที่นี่อ่ะ
อ่าเข้าใจเดี๋ยวเราขอเคลียร์
แต่ว่าหนูต้องมีจอยแบงค์จอยแบงค์ใช่ไหมล่ะ
เข้าใจขอเคลียร์ ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนแต่ว่าทั้งนั้นทั้ง
แต่ว่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ขอเคลียร์ตัวนี้ไอ้สมบัติสมบัติอะที่เขาเป็นมรดกของสามีคุณแล้วอะนั่นอะค่อยมา
ค่ะ
ดูว่าอะไรเป็นไงบ้างว่าคุณมีสิทธิ์ที่ได้ตัวนี้ไหมไม่ใช่ว่าคุณขายบ้านที่เมืองไทยไปแล้วแล้วเอามาโปะที่อังกฤษที่คุณเป็นหนี้สินอยู่เพราะฉะนั้นแน่นอนทนายคุณต้องใช้ที่นั่นอยู่แล้วว่าคุณมีสิทธิ์ได้ไหมผมแนะนำว่าให้เสียเงินทนายสักสักสักนิดนิดหน่อย ไม่เกินหนึ่งพันนะครับผมแต่ความชัวร์คือถ้าคุณขายไปแล้วคุณได้
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
เนาะแนะนำกว่าแล้วก็สำคัญที่สุดที่เมืองไทยอ่ะ ถ้าคุณไม่เซ็นขายก็ไม่สามารถขายได้และที่อังกฤษถ้าคุณไม่เซ็นขายเขาก็ขายไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
โอเคไหมเพราะฉะนั้นเอกสารน่ะต้องสำคัญมากต้องดูอ่ะโอเคเธอต้องการจะขายบ้านที่เมืองไทยใช่ไหมฉันขอดูเอกสารหน่อยฉันมีสิทธิ์ที่จะได้อะไรบ้างไม่ใช่ว่าขายบ้านแล้วเธอไปขายต่อ
ค่ะ ค่ะ
ให้คนอื่นอ่าไม่มีหนี้สินเธอไปขายแล้วเธอไปอยู่คนกินกับคนอื่นฉันกับลูกสามคนจะอยู่กินยังไงเพราะฉันต้องดูเอกสารสำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะใช่แต่ตอนนี้เขาเขาเขาใช้
อันนี้อันนี้ต้องดูนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่จะนั่นเลย
ใช้ไอ้แบบว่าเขาพยายามเขี่ยหนูออกจากบ้านอ่ะพี่แบบ
เข้าใจไงเข้าใจไงเพราะฉันเพราะฉัน
ให้หนูออก ออกไปตัวเปล่าอ่ะ
บ้านที่เมืองไทยอ่ะ
แต่หนูหนูหนูไม่ได้ทำผิดอะไรหนู
ไม่ไม่เกี่ยว
หนูบอกว่า
ไม่เกี่ยวที่ทำผิดอะไร
หนูไม่ไปไหนทั้งนั้น
เข้าใจผมผมไม่เกี่ยวว่าจะทำผิดไม่ทำผิดเพราะกฎหมายของต่างประเทศนะแค่เขาบอกเขาไม่รักคุณก็จบแล้ว เข้าใจไหมครับไอ้เมืองไทยเป็นอีกแบบหนึ่งเลยแต่ที่ต่างประเทศเขาบอกว่าก็ฉันไม่ได้รักเขาแล้วจบแล้วฉันรับผิดชอบแค่ลูกกับเขาเท่านั้นพอมันก็ได้ นี่ก็คือกฎหมายที่นี่
ค่ะ
ไอ้เรื่องชู้สาวทำอะไรทำไม่ได้เลยที่นี่
หนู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 เครียดมากเลยหนูแบบ
เข้าใจ เข้าใจ ผมเข้าใจว่าคุณเครียดว่ามันจะมีทางออกทางไหนบ้างแล้วเขาบังบีบบังคับคุณ ให้ขายบ้านที่เมืองไทยผมแนะนำว่าตอนนี้ยังไม่ต้องขายทั้งสิ้นนะครับบอกเขาไปเลยว่าถ้าเธอต้องการจะขายที่เมืองไทยหรืออะไรต่างๆอ่ะเออฉันต้องการดูเอกสารทั้งหมดที่เธอมีการขายการการกู้เงินมา
พี่เงินเงินค่าเช่าที่เมืองไทยเนี่ยหนูไม่เคยยุ่งเลยนะ
นะนั่นก็คือปัญหาอีกอ่ะ
ใช่ เงินค่าเช่าที่เมืองไทยอะไรหนูไม่หนูไม่เคยยุ่งเลยแต่ว่าอยู่ด้วยกันมายี่สิบกว่าปีเนี่ย
อืม อืม
เขาบอกว่าเออมันบ้าหรือเปล่าทำไมมีลูกด้วยกันสามคนทำไมมันยังให้เป็นในนามบริษัท
อืม เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่แต่จริงๆคุณมีสิทธิ์ในเมืองไทยคุณก็มีสิทธิ์ด้วยนะคุณก็มีสิทธิ์ที่จะทำได้แนะนำให้ติดต่อทนายที่เมืองไทยเดี๋ยวผมจะมีทนายให้คนหนึ่งที่คุณสามารถที่จะโทรติดต่อเขาได้นะครับโอเคไหม
พี่คิดดูดิ
ผมมีทนายให้คุณคนหนึ่งแต่นั้นก็คุยเขาเรื่องนี้กันที่เมืองไทยกฎหมายที่เมืองไทยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เขาพยายามให้หนูเซ็นเอกสาร
มันไม่ต้องเซ็นอ่ะ
เซ็นเอกสาร
ยังไม่ต้องเซ็นอ่ะ
ทะเบียนวงทะเบียนบ้านที่หนูนั่นมาเขาเก็บ
ไม่เป็นไรขอใหม่ได้
เขาเก็บของหนูไปหมดเลย
ไม่เป็นไร
แล้วก็พาสปอร์ตสปอร์ตที่เป็นของประเทศอังกฤษที่นั่นน่ะเขาเก็บของหนูไปหมดเลยพี่ชาย
เขาไม่มีสิทธิ์ ฟังนะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเก็บพาสปอร์ตของคุณได้ผิดกฎหมายเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเก็บของ credit card ของคุณ
พี่ชายรู้ไหมแหวนแต่งงานอะไรเนี่ยเขาเก็บของหนูไปหมดเขาเก็บของหนูไปหมด
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจ เพราะแต่ตอนทั้งนี้ทั้งนี้เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่ทำนู่นทำนี่ได้สิ่งที่ทำได้ผมแนะนำนะที่คุณทำได้คือเขียนจดหมายให้เขาเป็นลายลักษณ์อักษรเขียนจดหมายว่าพาสปอร์ตของคุณต้องคืนให้ รู้ไหมทำไมผมบอกว่าให้คุณเขียนจดหมายไปหาเขา เขียนจดหมายหาที่อยู่ของเขาเนี่ย
หนูบอกแล้วคุณชัยหนูบอกตรงๆว่าถ้าไม่รักกันแล้วก็แยกกันอยู่ อยู่ด้วยกันด้วยดีแล้วก็
อืม
อะไรที่ ตามกฎหมายหนูก็ว่าอย่างนี้
อืมอืม มันจะมีมันจะมีหน่วยงานที่ช่วยเหลืออยู่ที่ทางประเทศอังกฤษคุณอยู่หมู่บ้านไหน ลองลองส่งให้ผมได้ไหม เอ่อผมต้องการที่ที่อยู่หมู่บ้านของคุณเท่านั้นเองอ่ะผมสามารถที่จะติดต่อเอ่อทางนั้นได้ว่าเขาเรียกว่า Family Consult แล้วกันที่สามารถที่จะดูแลอ่าคุณได้นะครับผมเนาะดูแลคุณได้แล้วเขาจะพาคุณมาพูดคุยกันนะครับอ่าไม่ใช่คุณป่วยนะแต่ว่าความที่เป็นลูกผู้หญิงและดูแลผู้ชายมาตลอดและลูกสามคนมันเป็นหน้าที่หนักมากเพราะฉะนั้นคุณต้องการให้ทางรัฐนะครับของประเทศอังกฤษนะเข้ามาช่วยคุณดีกว่า เดี๋ยวคุณ ให้ที่อยู่ของคุณมาชื่อนามสกุลที่อยู่นะครับแล้วเราจะติดต่อทางนู้นให้ดีกว่าโอเคไหม ภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วคุณก็ไปคุยกับเขา
ใช่ค่ะ
อธิบายให้เขาเข้าใจว่าประมาณนี้ประมาณนี้ที่คุณคุยกับผมกับผมวันนี้อธิบายให้เขาเข้าใจเมื่ออธิบายเข้าใจแล้วทางหน่วยของอ่า Family Consult นะเขาจะให้คุณไปคุยคนแรกก่อน ว่ามีปัญหาอะไรเกิดคุณกับคุณขึ้นกับคุณจากนั้นคุณก็เปิดอกคุยเลยเป็นอย่างนี้งี้นะเขาเข้าใจแล้วครั้งที่สองเขาจะพาคุณเข้าไปคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ่าทีนี้ดียังเป็นไงบ้างครั้งสามเขาจะให้สามีคุณมาคุยว่าอ่ะอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะอันนี้ไม่ถูกต้องนะเธอต้องคืนพาสปอร์ตเขานะต้องคืนไอ้ตรงนี้นี้เขานะมันไม่ใช่ว่าสิทธิอันนี้คือสิทธิส่วนบุคคลเธอไม่สามารถที่บังคับเขาออกได้หรือเก็บข้อมูลเขา
เขาผิดอยู่แล้วพี่เขาเขาผิดอยู่แล้วเขา
เข้าใจ
เขาผิดอยู่แล้วเพราะว่าเขา ข้างบ้านเขายังไม่เข้าข้างเขาเลยเพราะว่าเขาตบเขาตีหนู
ผมแนะนำ ผมแนะนำนะ ผมเข้าใจว่าคุณกดดันเยอะ
แล้ว
แต่ผมแนะนำว่าเดี๋ยวยังไงผมจะติดต่อทางข้าราชการให้ Family Consult ให้คุณโอเคไหมที่นั่น แล้วก็เราจะเขียนจดหมายให้คุณนะครับแล้วก็มีอีเมลต่างๆแล้วคุณก็ส่งมาทางอีเมลของคุณส่งให้เขาเลยดีไหม มันเป็นวิธีการที่แก้ปัญหาที่ดีที่สุด
ดีค่ะพี่ เพราะว่าหนู หนูไม่ไหวแล้วหนูไม่อยากอยู่แบบนี้อ่ะ
เข้าเข้าเข้าใจเข้าใจเราก็มีลูกอ่ะสามคนอ่ะต้องดูแลลูกด้วยเพราะฉะนั้น อ่ะอ่ะปัญหามันมีไว้แก้ไม่ใช่มาทุกข์อย่างเดียวปัญหามันมีไว้แก้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางเราจะเขียนจดหมายให้คุณให้ติดต่อทาง
ใช่ค่ะ
Family Consult ที่หมู่บ้านของคุณแล้วอธิบายให้ฟังแล้วเราจะเขียนภาษาอังกฤษให้คุณอ่ะแล้วก็แจ้งทางนู้นให้ด้วยนะครับผม โอเคไหมอันนี้สิ่งนี้
ขณะที่ไปที่ด็อกเตอร์น่ะ คุณชัยเขายังไปบอกว่าไปบอกหมอว่า
อืม
make appointment make appointment ให้เมียฉันหน่อยเมียฉันน่ะเป็น alcoholic อะไรอย่างนี้
อืม อืม อืม
แล้ว
อืม
หนูทำงานที่คลินิกอ่ะคุณชัย
อืม อืมอืม
หนูทำหนูทำงานที่คลินิกคุณหมอเขาบอกเออมันเป็นอะไรเนี่ย
อืมอืมอืม
เขาก็ไม่ได้นั่นนะ
อืม อืม
หนูก็ไม่ได้พูดว่าเขาอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะ เป็นคนมีปัญหา เพราะว่าเขาต้อง
อืม
have operation have
อืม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 
ไอ้ medical อะไรเงี้ย
อืมอืมเข้าใจ
แต่ว่า แล้วเขาจะมา complain หนูที่ว่า everything แบบว่าให้หนู looking back อะ
อืมอืมอืม อืม
everything bad
อืมอืม
I want to take everything I say แล้วหนูก็เลยบอกแกว่าอ่ะ
อืม
you don't need to tell everybody if
อืม
I really bad
อืม
if if you, if you want to take the kid or you want to take care everything
อืม อืมเอางี้เอา งี้
tell me the truth
ผมเข้าใจคุณความรู้สึกคุณนะครับแต่เราพูดภาษาไทยเพราะบางคนก็พูดภาษาอังกฤษเป็นบางคนพูดไม่เป็นเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ขอขอเพิ่มภาษาไทยแล้วกันถ้าอธิบายนะเอางี้กันผมเข้า
ใช่ค่ะ
ผมเข้าใจในในตัวคุณเลยว่าคนกดดันเยอะกับสามีคุณหลายๆอย่างคุณไม่ใช่คนแรกที่โทรมาหาผม ใจเย็นๆเนาะคุณไม่ใช่คนแรกที่โทรมาหาผมเยอะแยะมากมายและคุณเป็นคนเปิดประเด็นที่อังกฤษเลยนะคนแรกที่เปิดประเด็นที่อังกฤษเป็นอย่างนี้นะผมเลยบอกเชิญมาคุย
ค่ะ หนูเปิดให้ฟังเลยค่ะ คนไหนที่แบบแบบว่า
อ่า
อยากมาอยู่อังกฤษอ่ะ หนูอ่ะยี่สิบกว่าปีค่ะยี่สิบสามปียี่สิบสี่ปี
อืม อืมอืม
มันไม่มีอะไรที่ชัวร์ที่แบบว่า
อืม อืม
คุณอยู่ด้วยกันมายี่สิบสามสิบปี เนี่ย
อืม
ยังเขายังเขายังไม่บ้านที่เมืองไทยเขายังไม่ให้เป็นเป็นชื่อของเราเลยค่ะยัง
เข้าใจแต่สิทธิของคุณมีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ
เป็นในนามบริษัท
ฮะสิทธิของคุณก็มีอยู่แล้วถ้าฟ้องจริงๆคุณก็มีสิทธิ์ได้อันนี้ผมร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ประเทศอังกฤษที่คุณอยู่สิทธิของคุณก็มีอยู่แล้วโอเคไหมคุณไม่ต้องห่วง
แต่แต่ปัญหาปัญหามันคือที่ว่าคุณชัยปัญหามันคือที่ว่าเขาพยายามให้หนูบีบบีบให้หนูขายบ้านที่เมืองไทย
ก็อย่าไปทำตามเขาสิ นี่ไงเป็นสิ่งที่ผมจะช่วยคุณก็คือว่าติดต่อทาง Family Consult เขาจะมีหน่วยงานที่ช่วยเหลือตัวนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าถูกวิธี
อืม
โอเคไหม
จ้ะ
คุณสัญญากับผมก่อนว่าใจเย็นๆ
แต่ว่า ที่บ้านที่หนูอยู่หนูหนูรู้จักกับพวกอบตพวกอะไร
อ่ะไม่สนใจเข้าใจ
แถวนั้นอยู่แต่ว่า
โอเค
แต่ว่าหนู หนูไม่เซ็นขาย
เขาเขาเราเราเคลียร์ที่อังกฤษก่อน
เพราะว่าเขาเขา เขาจะเอาเงินเข้าแบงค์เขาหมดเลย
ครับเราเคลียร์ที่ประเทศอังกฤษก่อนที่เมืองไทยยังไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะใจเย็นๆนิดนึงผมเข้าใจว่าคุณทุกข์มาก เอาเรื่องที่ที่ประเทศอังกฤษก่อนโอเคไหมที่เมืองไทยไม่ต้องขายทั้งสิ้นปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วไอ้เรื่องนี้ประเด็นนี้สามารถที่ไปคุยที่ทางอ่า Family Consult ที่ประเทศอังกฤษของคุณที่ณที่คุณอยู่ด้วยโอเคไหมเราจัดการเรื่องนี้ก่อน แล้วค่อยว่ากัน
ค่ะ
สบายใจขึ้นหรือยัง สบายใจขึ้นไหม
หนูก็ไม่สบายใจหรอกคุณชัยเพราะว่าเขาเขาพยายามบีบ
อืม
หนูบอกว่าเออ
อืม
ค่าไอ้นั่นค่าไอ้นี่
อืม
มา
อืมอืม
หนูก็ช่วยเขาหนูก็ช่วยค่าน้ำค่าไฟค่า
อืม เข้าใจ
หนูก็ทำงานหนูก็ช่วยเท่าที่หนูช่วยได้
อืมอืม อืม
หนูไม่ใช่ว่าหนู นั่น
อืมเข้าใจคุณผมผมเข้าใจคุณอ่ะ
หนูทำงานทำงาน
อืม
หนูหนูทำงานหนูก็ต้องมาช่วยจ่ายค่าน้ำมันรถ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟค่านั่นค่านี่หนูก็มาแชร์หมด
อืม มันก็ไม่สบายใจเนาะ
ขอบอกได้เลยผู้หญิงไทยที่คิดจะมีผัวฝรั่งน่ะ
อืม
คิดผิด
ตอนแรกก็คิดว่าดีใช่ไหมตอนแรกๆคิดว่าเออมามาถึงสวรรค์
<laughs> ตอนแรกก็คิดว่า โอ้อยากได้ผัวฝรั่งตกสวรรค์
อ่า
อย่าอย่าไปคิดค่ะ อย่าไปคิด
อืม อืม ตอนนี้ลูกสามคนแล้วก็เป็นอย่างอื่นเลย
มัน พี่หนูลูกสามคนลูกชายหนูโต เป็นหนุ่มกันหมดแล้ว
อืม
นั่นหมดแล้ว ยิ่งโตเด็กมันก็ยิ่งโตยิ่งค่าใช้จ่ายคุณชัยก็รู้ใช่ไหมล่ะ
คุณคุณเล่าด้วยละเด็กเด็กที่นี่ไม่เหมือนเด็กไทยเด็กที่นี่เป็นไงเขาไม่สนใจคนไทยเลยใช่ไหม
เมืองนอกอะ ใช่ค่ะ
ลองอธิบายให้ฟังซิลูกครึ่งเป็นไงบ้าง
หนูพาลูกไปอยู่เมืองไทยเก้าปี
อืมอืม
โรงเรียนอยู่เรียนอินเตอร์
อืม
โอ้ค่าใช้จ่ายเยอะมากไม่ขอออกนามไอ้โรงเรียนนะคะแต่ว่าเขาดีมาก
อืม ไม่ต้อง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 ไม่เอาไม่เอา ฮะไม่ต้อง
เขาดีมากดีมากค่ะดีมากแต่ว่า
ฮะ
สถานการณ์ ระบบการเรียนการสอน
อืม
มันแตกต่างกันมาก
ใช่เอาเอาเอาละเราเรามาเน้นเรามาเน้น
ก็คือ เรา เราเอาลูกเราเอาลูกไปเสียเวลาเสียเวลากลับมา
ครับเอาง่ายๆเรา
ลูกต้องมาดับดาวอีก
ตอนตอนนี้ลูกคุณลูกคุณลูกคุณโอเคไหมทั้งสามคนโอเคโตแล้วหมดแล้วใช่ไหมครับผม
เดี๋ยวนี้โอเคค่ะคุณชัย
โอเคเนาะเรามาอยู่ประเด็นของเราก็คือว่าผมแนะนำคุณฟังผมก่อนนะนิดนึงนะ ผมอยากจะได้ที่อยู่ของคุณนะครับไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลของคุณครับผมอยากจะได้ที่อยู่ของคุณนะครับอ่าแล้วผมเอาให้ที่อยู่ด้วยด้วยเพราะผมยังไงต้องเขียนจดหมายไปทาง
ค่ะ ค่ะ
Family Consult ที่หน้าจุดนั้นใกล้ๆบ้านคุณ อ่าผมต้องการชื่อนามสกุลของคุณของสามีของคุณที่อยู่นะครับจากนั้นเราเราจะติดต่อทางนู้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Family Consult ให้ว่าขอนัดคุณไปคุยกับเขาอ่าแล้วคุณก็จดประเด็นว่าหนึ่งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามมีอะไรที่คุยเขาบ้างดีกว่า นะครับผมจากนั้นปุ๊บคุณจะได้เปิดใจคุยกับทาง Family Consult ที่ทางอังกฤษได้เลยว่าเรามีปัญหาเรื่องนี้สามารถจะแก้ปัญหากันยังไงบ้างเขาจะเรียกคุณมาครั้งแรกนะครับครั้งสองจากนั้นเขาจะเรียกสามีคุณมาคุยด้วยแล้วมาตกลงลงใจว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
จะแก้ปัญหากันยังไงโอเคไหมจะแก้ปัญหากันยังไง ถ้าแก้ปัญหามันมีวิธีการแก้ปัญหาได้ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆก็ต้องหย่าร้างกันมีสองแบบเท่านั้นเองก็ต้องแบ่งกันทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
โอเคไหม
เพราะว่า
อันนี้สิ่งสิ่งนี้ผมช่วยคุณได้ก็คืออันดับแรก
เพราะว่า
ฟังแป๊บนึงอันดับแรกก็คือ ผมจะส่งคุณไปที่ Family Consult ที่ณจุดที่คุณอยู่ แล้วไปอธิบายเขาฟังที่นั่นฟังอีกครั้งหนึ่งอันนี้เราช่วยได้
ค่ะ
เป็นจุดแรกที่เราต้องเปิดเปิดประเด็นนี้เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
จุดเนี้ยที่ต้องทำใจเย็นนิดนึงนะ soft นิดนึง
ค่ะ
soft soft หายใจลึกๆนะ ผมช่วยคุณ คุณจำไว้นะผมช่วยคุณ
ค่ะ
ผมไม่ได้กดดันคุณ ผมเข้าใจว่าคุณน่ะมีความกดดันจากสามีคุณเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ผมทำได้
ค่ะ
ผมต้องการให้คุณมีแสงสว่างของคุณเองนะว่าคุณต้องการอะไรเพราะตอนนี้คุณก็สับสนไปหมดแล้วว่าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงหนึ่งสามีก็ไปทางนู้นทางนี้สองความกดดันของเขายี่สิบกว่าปีสามลูกอีกสามคนสี่ห้าหกเจ็ดมันมีเยอะแยะมากมายที่คุณต้องคิดผมเข้าใจคุณผมเข้าใจคุณด้วย นะครับหลายๆอย่าง
ค่ะ
แต่ตอนนี้คุณ soft soft ลงข้างล่างเราช่วยคุณ
ค่ะ ค่ะ
มีจุดที่จะไปเริ่มต้น มากสุดก็หย่าร้างกับสามีคุณก็อยู่ประเทศอังกฤษได้อยู่แล้วก็หย่าร้างสามีมากสุดเป็นจุดที่สูงสุดแล้วก็คือหย่าร้าง ทรัพย์สมบัติที่คุณมีที่เมืองไทยและทรัพย์สมบัติที่พ่อตาแม่ยายให้สามีคุณมานะครับผมแบ่งกันโอเคไหม พอจะแบ่งไม่แบ่งคือทาง
หนูไม่ได้แค่ ตรงจุดนั้นนะคะคุณชัยหนูแค่ความรู้สึกของลูกหนูอะค่ะ
เข้าใจครับแต่ลูกคุณก็โตกันหมดแล้ว
คือหนูอยากอยู่ตรงจุดนี้แค่ลูกหนูเรียนจบ
แต่ลูกคุณก็
ลูกหนูมีความสุขแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
ฮะ แต่ลูกคุณก็ลูกคุณก็โตกันหมดแล้วเขาคงเข้าใจแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะมาคิดเรื่องลูกลูกลูกอย่างเดียวคุณจะมานั่งกดดันกับคุณคนเดียวแล้วคุณไม่สบายอ่ะ จะดีขึ้นไหมล่ะ หรือคุณกดดันจนหัวสมองจะแตกแล้วไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องปลดปล่อยของคุณแล้วว่าจะเริ่มต้นชีวิตยังไงบ้างไม่ใช่ว่าอะไรก็สามีสามีหรือว่าลูกอย่างเดียวเพราะลูกก็โตแล้วนะครับเราไม่อยู่กับลูกถึงร้อยปีนะ คุณต้องดูแลตัวเองบ้าง โอเคไหม
หนูแค่แค่ความรู้สึกของลูกหนูอะค่ะคุณชัย
เข้าใจแต่ว่าสักวันหนึ่งลูกชายของคุณก็คงจะรู้เข้าใจความรู้สึกของคุณด้วยว่าไม่ไหวแล้วแม่ทำแล้วแม่ไปคุยกับทาง Family Consult เรียบร้อยแล้วแม่ไม่สามารถทนได้แล้วนะต้องพูดให้เขาเข้าใจแบบซอฟซอฟ ดีไหมครับ สบายใจขึ้นหรือยัง คุยกับผม สบายใจขึ้นหรือยังอย่างน้อยก็ทำให้สบาย
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเนาะ
หนูก็ หนูก็อนาคตของลูกหนูแค่นั้นแหละค่ะ
เอาละอนาคตอ่ะไม่ต้องห่วงเพราะเราอยู่ประเทศต่างประเทศนะอย่างน้อยตอนนี้ผมต้องการให้คุณพักผ่อนแล้วก็
ใช่
สบายใจถ้ามีปัญหาสามารถปรึกษาหารือกับผมได้ แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่ของคุณ วันเดือนปีเกิดของคุณมานะครับ ให้มาด้วยแล้วก็สามีคุณนะครับ จากนั้นเดี๋ยวทางเราเดี๋ยวลูกน้องผมจัดการที่จะติดต่อทาง
ค่ะ
Family Consult ให้คุณนะ โอเคไหม
ขอบคุณมากค่ะ
อีเมลด้วยนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณชัย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ เอฟ ซี ที่อยู่ทางประเทศอังกฤษครับ เข้าใจอยู่ครับ เอฟ ซี ว่าเขาเดือดร้อนและกดดันจากสามีมาเยอะ เพราะฉะนั้นเราทำงานอย่างเงี้ยนะครับ ที่ให้มาทำงานช่วยเหลือคนไทยนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าเออเราต้องใจเย็นที่สุด เพราะว่าเขาร้อนมานะครับ เราต้องใจเย็นว่าเฮ้ยเราเข้าใจนะว่าเขากดดันมาจาก ยี่สิบ ปีจากสามี และสามีก็ต้องการที่จะบีบบังคับ ขายบ้านที่เมืองไทย เงินที่ให้เช่าเดือนห้าหมื่นผมจดหมดครับ เอฟ ซี ที่เขาเขียนมา ผมจดแล้วก็มาวิเคราะห์เอานะครับ อ่า อ่า ห้าหมื่นที่เมืองไทยแล้วก็เงินนี้ก็เข้าของสามีด้วยนะครับ เท่ากับเขาไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ตอนนี้เขาไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้น อ่า แล้วเมืองที่ประเทศอังกฤษเขาก็โดนกดดันอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้อันดับแรกก็ต้องไปที่ Family Consult ที่อยู่ณบ้านท่านนะครับ ทุกที่นะ เอฟ ซี ที่ดูผมอยู่นะ ทุกที่ที่อยู่ที่นั่น จากนั้นนะครับก็ค่อยเริ่มวิธีว่าจะทำยังไงบ้าง แก้ปัญหากันกันยังไงบ้าง ไม่ใช่ว่าใจร้อนนะครับ ไม่เอาไม่ใจร้อนนะ เดินเรื่องช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคลิปที่ เอฟ ซี เข้ามาดูมันมีประโยชน์มาก คนสำหรับที่อยู่ต่างแดน เหมือนที่เขาบอกเมื่อกี้ว่าอยู่ไม่ใช่ว่าอยู่ต่างแดนจะสบายถึงทุกคนนะครับเนาะมันลำบากก็มี ตอนแรกเข้ามาคิดว่าได้สามีฝรั่งแล้วจะสุดยอด โอ้เป็นความฝันสุดสุดยอดของผู้หญิงไทยแล้ว กลับกลายว่ามันไม่ใช่ มีความลำบากเพิ่มทวีคูณให้ เพราะฉะนั้นมันเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศ และที่อยู่เมืองไทยเอ่ยที่บอกว่าเออฉันดีใจจังเลย ฉันจะได้สามีฝรั่งแล้วนะอ่าชีวิตของฉันจะเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นอ่ามันอยู่ที่คุณนะครับผมมันไม่อยู่ที่อนาคตมันอยู่ที่ตัวคุณว่าเป็นไงบ้างนะครับผมเนาะ เอฟ ซี ครับเมื่อรับชมรับฟังแล้วนะครับ ก็กรุณาแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนและที่เมืองไทยครับ ขอบคุณมากครับ กรุณาแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ